โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย 619 แล้วก็เซิร์ฟเวอร์จีน 711 นะครับผมนะ ไม่ได้อัปเดตกัน 2 วันเหมือนเดิมนะผมนะ <laughs> เพราะว่า 2 วันละ1คลิป ไม่ได้2วันละ2คลิปนะผม เพราะว่า มีเซิร์ฟ633 นะครับอ๋อแล้วก็วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ วันนี้ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ครับผม ก็ใครที่จะไปก็ไปได้เลยครับผมนะเซิร์ฟเวอร์6 6เท่าไหร่วะ636ใช่ไหม โอเคครับผม อ่ะเราแนะนำตัวอะไรกันเรียบร้อยแล้วเราไปดูอันดับกันดีกว่านะผมว่าเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับผมตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินนะผมกำลังทำอาวุธสีแดงครับผมนะหลังจากที่ไม่ได้ทำนานนะผมนะเพราะว่าเงินไม่พอนะผมแต่ว่า ตอนนี้ ตัวละครเงินต่างๆนะครับผมนะ กำลังแบบว่า กูเป็นเหี้ยในเสียงกูเนี่ย <laughs> เอาว่าคือตอนนี้มันมีกิจกรรมคูณ2นะผมนะก็คือเป็นตัวเงินนะผมนะนี่นะผมนะตรงนี้นะเนี่ยยังไม่ได้ดูโฆษณาเลยเดี๋ยวผมต้องดูโฆษณาอีกทีนะผมนะโอเคเรามาดูอันดับกันก่อนดีกว่าครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่115นะผมนะเท่าเดิมไม่ขึ้นไม่ลดสักเท่าไหร่นะผมนะแล้วก็ผ่านด่านก็เหมือนเดิมครับผม140นะแล้วก็ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่106นะผมนะตกมานิดนึงไม่เป็นไรครับผมนะเพราะอีกไม่นานก็ อะไรวะ ราชาเทลึก UR ก็จะมาแล้วนะผมนะแล้วก็อันดับของกิลแล้วผมตอนนี้อยู่ที่16นะครับใครที่อยากเข้าก็ยังรับอยู่นะครับ โอเค ก็กิจกรรมที่เข้ามาก็คือเป็นอะไรนะ UP นะผม rate up นะผมนะเป็นรุ่นเกาะนะผมนะใครที่จะทำรุ่นเกาะก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยแล้วกันนะผมนะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกวะน่าจะไม่มีแล้วมั้ง น่าจะเป็นกิจกรรมเติมนะผมนะแล้วก็กิจกรรม ร้านลึกลับนะผมนะจำกัดเวลาการขายตัวนี้นะผม2ตัวนี้นะแบบว่าลดราคานิดนึงนะผมนะ โอเคแล้วก็อะไรอีกอ่ะอ๋อใช่ผมกะว่าจะมาสุ่มตัวแดงด้วยนะผมนะวันนี้ ถามว่าผมอยากได้อะไรอ่ะเหรอ ไม่รู้อ่ะกาโร่ดีไหมแต่กาโร่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้พวกแบบทัตสึมุกิอย่างเงี้ยหรือมันก็ซุยริวอย่างเงี้ยเอาตัวผมอยากได้ซุยริวนะ <laughs> เอามาเตะเล่นนะผมนะ เราสุ่มตัวเหลืองก่อนละกันนะผมนะ <coughs> ดูที่ตัวเหลืองเนี่ยจะทำให้เราได้อะไรนะผมนะ ก็เป็นระดับ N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  แล้วก็ R R R โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหเกลี้ย ไม่โจซีกูยังไม่ได้แล้วมั้งในเซิร์ฟนี้ โอเค SR ออกแล้วนะผมนะ เอามาแค่ตัวเดียวนะผมนะ โอเคเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับผมแล้วความจริงอยากได้บัวลอสนะเท่ดีนะผมนะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะผมนะส่วนตัวของตัวนี้ผมไม่เอาละกันเพราะผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ผมเป็นผู้เล่นเก่าแล้วเนาะ สูตรไม่จำเป็นครับผม เพราะว่าสูตรอ่ะมันใช้สลับคนที่ใส่ซุปใส่สกัดทุยไม่เกี่ยวครับมา3 2 1ปึ๊บปึ๊บ โอเคไม่ค้างไอ้เหี้ย รู้เลย รู้เรื่องไอ้เหี้ย รู้เรื่องครับนะไม่ค้างไม่เหี้ยอะไรเลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งตัวเหี้ยมาให้กูนะครับขอบคุณครับไม่มีแต่ตัวใช้พยานใช้งานไม่ได้โอ้ใช้พยานอะไรของกูเนี่ยแต่ที่รู้เนี่ย อย่างนี้ที่ผมบอกครับผมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะผมนะเนี่ยเตรียมของไว้ตุ้ยเหี้ยเตรียมเหี้ยเลยกดผิดฮะ นี่ต่างหากแล้วไหนวะ ตัวดำกูเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วผม229ใบนะผมนะก็ราชาชลึกก็รีบๆมากันแล้วกันนะทางนี้กำลังรอเปิดสุ่มอยู่นะผมนะก็หวังว่าจะไม่โดนการันตีนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ สุ่มนะผมในเดือนหน้านะผมนะซึ่งใกล้จะอีกถึงแล้วผมอีกไม่นานนะผมนะก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือเนาะ นะผมนะแล้วก็หวังว่ากูจะไม่เกลือด้วยนะแล้วถ้ากูรู้นะว่าใครแม่งเอาดวงกูไปนะกูขอสั้นนาสักทีนะ <coughs> เพราะว่าต้องให้ผมดวงดีก่อนแล้วทุกคนค่อยดวงดีนะผมนะแต่ถ้าวันไหนที่ดวงผมไม่ดีนะผมนะ แสดงว่าพวกคุณเนี่ยดูดวงผมแหละนะอันนั้นก็เกินไปนะผมนะให้ผมดวงดีบ้างนะ โอเคมีอะไรให้อัปเดตไหมวะพวกคุณจะไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้วผมเพราะว่าตัวละครตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะผมนะ เอาตรงว่า2ตัวนี้เป็นตัวละคร beta เลยนะในยุคของ SR บวกนะผมนะโหที่ผมได้มันนี่ก็ตึงอยู่นะแต่ว่าอีกไม่นานตัวนี้ก็ต้องย่อยแล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าเราจะไปเอา UR ราชาเทเลลึกนั่นเองนะผมนะ ตัวนี้ก็คงจะทำได้แค่ใส่ทีม2นะผมนะมิโรซ่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่ามิโรซ่าเนี่ยยังเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ายัง buff damage ให้ทีมได้ดีอยู่นะผมนะแล้วก็ G4 ผมก็ได้อัพได้พอสมควรแต่ก็ ยังอัพไม่สุดนะผมนะเพราะมันก็ยังมีเศษๆเหลือๆอยู่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้ อัพไม่สุดนะผมแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปสุดตอนที่ผมไป ได้ของแดงกันละกันนะผมนี่แม่มาลด 20% นะผมนะจากตอนแรกที่240เพชรเหลืออยู่แค่200เพชรนะผมนะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะลดเหมือนกันครับเป็นอาวุธเนาะ สีทอง แต่ถามว่ากูเซิร์ฟไหมไม่ครับเพราะมันไม่จำเป็นแล้วเพราะเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์619ที่มันโคตรจะนานเลยนะผมนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นนะผมนะ โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรให้อัปเดตเลยใช่ไหมหรือว่ายังมีอีกวะผมขออนุญาตเช็คแป๊บ ศึกดวลปีศาจตอนนี้ผมก็เป็นทีมปีศาจนะผมนะก็ทีมประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมนะ <coughs> เป็นการ สู้ที่ผมว่าน่าจะดุเดือดอยู่นิดนึงนะผมนะ โอเคมีใครให้เราได้ตีบ้างวะคนนี้ตีได้ปะวะผมอยากโอ้ยแต่คนนี้เขามี โซนิกนี่ว่าผมไม่มีตัวตัดลูกไฟอ่ะเขาไม่มีกิลด้วย คนนี้เอ้ยคนนี้ได้อยู่เนี่ยผมขอลองดิ ทีมที่ผมจะไว้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันน่าจะโอเคแล้ว มาลองดูลองสู้ดูครับลองสู้ดู ผมมีตั๋ว ท้าดวลอยู่ผม5ใบนะ ไหนขอดูหน่อยสิ ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะผมนะ ดูสิตัวเขาไม่มี G4 ด้วยนะประเด็นเนี้ย เขาน่าจะเอาตัว damage เป็นทัศมกิป่ะ โอเคครับผมบับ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 ปู้มาผม ฉีดเข้าไป บับเขาให้ ไม่มี G4 แบบนี้ยังชนะได้หรือเปล่ามาดูกัน ทำไมมึงต่อยแค่ตัวเดียวเนี่ยฮะราชา โอ้มึงต่อยตัวอื่นบ้างก็ได้น้ำลายมันถุยอยู่ตัวเดิมเนี่ยเฮีย ยังดู G4 เป็นตัวอย่างเห็นไหมเนี่ย มองแบบโอ้โหมันซ่าผมจัดแล้ว โอเคผม บับบับบับก็ให้ อะไรไงครับ ราชาก็ยังบับตัวเดิมคนนั้นโอ้โหโอ้ยลิ้นกูพันอีกแล้ว ราชาไม่ก็ยังบับตัวเดิม จังหวะนี้ยังไงครับเด็กบาดไปแล้วหนึ่งที นี่ G4 ฉีดแล้วครับ ฉีดแบบตึงๆบับก็ให้ แต่ฝั่งตรงข้ามโคตรอืดเลยนะเอาจริงดูดีทุกคนฝั่งตรงข้ามอืดมากนะผมนะ แล้วก็ บับ buff damage ให้กับทีมปีศาจนะผมนะโอเค เกวินใช้ไม่ได้ผมในเซิร์ฟผมนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าเรามีตัวลัก stun ยังไงล่ะ โอเคครับผมถือว่าทีมผมนี่ยังทำได้ดีอยู่ บับบับบับโอ้โหแรงจัดจัด เอาผู้3ดาวซะด้วยนี่โคตรแรงอ่ะ แรงอย่างนี้สุดยอดเลยครับยังไงครับ บับบับเขาให้ เอาผมไล่จะตีบับบับบับตัวเดียวอีกแล้วไอ้ที่มีตัวเยอะแยะไม่ไล่นะไล่ตัวดาวตัวไอตัวมี damage เยอะก่อนนะผมนะ ราชาของเรา โอ้โหโลแตกไปแล้วผมนะโลศูนย์นะคูณศูนย์ไปแล้วทุกคน ตัว damage ที่ต้องแลกกับการที่มันโคตรจะบางนะผมนะ แต่ว่าไอตัวโกก็สื่อผมว่ายืนนานอยู่นะ เอาละครับจังหวะนี้ยังไงครับบับก็ให้ บับบับบับ เอาละครับจังหวะนี้ยังไงครับ ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยโลกกลับมาเหมือนเดิมได้ไงวะเกิดไปเปล่าเกิดไปเปล่าบับก็ให้มึงโอ้โห ติดโลไม่ย่อทอนะครับ โดนแล้วยังไงต่อโดนแล้วยังไงต่อครับ ฉีดเข้าไปแล้วผม damage เข้าแค่3นะผมนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม ยังไงครับปุ๊บเรียบร้อยครับผมตัว damage ไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้ stun ไม่ได้แล้วผมว่า แล้วครับผมยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยยังไงวะ โอ้ยรูนมีรูนดาบด้วย โทษทีนะโล่เด็กมันหนาเกินนะน้องนะ เอาละครับจังหวะนี้ยังไงครับ ยังไง เบาแบบ ไงต่อ ต่อยรัวๆโอ้โห แล้วก็ปุ๊บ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  ฉีดต่อ ยังไงครับ จัดแบบรัวๆไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละไม่มี G4 ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนนะเซิร์ฟไหนไม่มี G4 เล่นยากครับผมนะยิ่งเป็นตอนแจก G4 ด้วยนะผมนะ ผมบอกเลย เล่นยากมากทุกคน บอกแล้วการที่คุณมีทีมที่แบบว่ามี G4 อยู่เนี่ยมันทำให้คุณแบกได้แบบสบายเลยทุกคนนะ แต่ตอนนี้ผมตีมันไม่เข้าแล้วผมเพราะว่าโลโก้กระสือมันหนาเกินนะผมนะ เราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะหนาได้ขนาดไหนกันเชียวนะผมนะ โอเคครับผมโอ้ยโลกระสือแม่งไอ้โลกของโกกระสือกำลังลดนะผมนะ ปึ๊บโดนนะผมบับก็ให้ ยังไงครับ เบาแบบ เราสตันอีกแล้วแล้วก็ล้างสตันเหมือนเดิมเพื่ออะไรเนี่ย แล้วก็ปุ๊บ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  คือตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามคือเป็นแท้งแล้วผมนะ คือกูก็เสือเนี่ยเอาตรงนะมันแทบจะเจาะโล่เด็กไม่เข้าทุกคนนะ คงยากที่จะเจาะโล่ผมแตกอ่ะ มึงตีตัวอื่นบ้างก็ได้ แล้วแม่งเด็กมันไม่ติดไอ้นี่นะ กัดก่อนด้วยนะประเด็นน่ะ แล้วมึงฉีดตัวนี้ทำไมมึงไม่ฉีดอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้กูต่อว่ะ โอเคไม่เป็นไรช่างมันฮะ ปาดก็ให้ ยังไงครับ บับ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  ยังไม่ตายอีกเหรอวะ มึงแม่งโหดจังวะไอ้เหี้ยโอ้โหเนี่ยดูเดี๋ยวผมกี่นาทีแล้วเนี่ย มึงตายสักทีเถอะนะนี่มันก็10 นาทีแล้วเนี่ย11 นาทีแล้ว แม่งหนาเกินนะผมนะผมว่ามันยื้อเถินเนี่ย โอ้เอาเว้ย G4 ผมก็อัพเสร็จนะตายสักทีเหี้ยแม่งกว่าจะตายเนี่ยมึง โอเคครับผมมาต่อเลยนะผมนะเหลือแค่เด็กคนเดียวละ เด็กคนเดียวจะทำอะไรได้ฮะ มึงก็ไปได้แค่กระสอบทรายหลังอย่างเนี้ยเนี่ยผมถึงบอกกันทุกคนนะว่าการที่คุณมีโล่เด็กเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจะเก่งเสมอไปผมว่าเพราะตัว damage คุณไม่มีนะครับนะมันก็จะเป็นกระสอบทรายแบบนี้แหละแต่ถามว่าควรมีใน ID ไหมเด็ก UR ควรมีครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวแบบว่า combo กับเด็ก UR นะผมนะเพราะฉะนั้นมีไว้ก็ไม่เสียหายครับแต่ว่าคุณก็ต้องทนโดนแบบนี้นะผมนะนี่เห็นไหมแล้วประเด็นคือในเซิร์ฟเนี่ยเขาไม่มี G4 ด้วยไง แล้วกูไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะอันดับสูงๆนะผมนะ ผมนะสงสัยมันน่าจะยื้อ turn นะผมอย่างที่ผมบอกครับน่าจะยื้อ turn นะ อันดับก็เลยไม่ตกนะครับ แต่ดันเจอผมไงเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ขออันดับแบบชิวๆแล้วกัน มา หรือว่าโล่เด็กมันหนาวะมันหนาแค่ตัวเดียวเนี่ยไม่รู้ครับต้องลองดู บาปก็ให้ เผาไหม้ผมแรงนะครับผมบอกไว้ก่อนผมอัพสุดมากเลยเผาไหม้เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะเผาไหม้ได้อันนี้เยอะหรือเปล่านะต้องดูก่อน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเมโลซ่ามันยัง stun ได้อีกเหรอปกติมัน stun ได้แค่3 turn ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเมโลซ่าไม่ stun เรื่อยๆเลยเหรอว่าแบบนี้เด็กก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแล้วงั้นน่ะ โอ้โห เด็กก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วถ้า stun โดนขนาดนี้โดนอีกปะเฮ้ยยังโดน stun อีกเหรอผมนึกว่ามันจะไม่ stun นะ โอ้โหมันโอ้โหอย่างนี้เด็กไม่ได้ทำอะไรทุกคนเด็กตายแล้วงั้นน่ะ เรียบร้อยครับ เด็ก UR สู้ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับผม ยิ่งไม่ได้สู้แบบนี้ยื้อ turn ได้ไม่กี่ turn แล้วดูทรงนะ บับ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 ติดขีซะด้วยแต่ไม่แตกนะผมนะ ปึ๊บฉีดต่อ เราต้องดูก่อนนะว่าโล่เด็กมันหนาขนาดไหนนะผมนะดูเห็นไหมแม่งโคตรหนานะครับ นี่ขนาดโดนลุมนะครับดูครับโล่เด็กก็ยังหนาอยู่นะนี่เห็นไหมผมถึงบอกนะว่าควรมีนะผมนะเด็ก UR เนาะ ดูดิโคตรหนาทุกคนดูดินี่ขนาดโดนลุมนะเนี่ยโอ้ย ยื้อ turn จนถึง turn ที่7ทุกคนกำลังคิดสภาพมันหนาขนาดไหนโล่มันนะ นี่ผมยื้อสุดเกิดแล้วเนี่ย มาดูสิว่ามันจะยื้อได้กี่ turn นะผมนะ ถ้ายื้อได้ถึง turn ที่10นั่นถือว่าสุดยอดเลยนะผมนะ มันโล่มันน่าจะหนาน่าดูอะ มอแบบ มับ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 โอ้โหราชาต่อยไม่เข้าเลยครับ ยังไงครับ ไล่ต่อ โล่เด็กยังไม่แตกนะครับโอ้โหแม่งเด็กแม่งหนาจัดนะผมนะ โอ้โหโล่เด็กหนามากทุกคนดูดิดูดิ โอ้โห โล่เด็กหนามากครับ ยังไม่แตกก็โล่ดูดิ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าคุณควรมีนะผมนะคอนะ เห็นไหมตัวละครคอเนี่ยสำคัญจริงๆทุกคน ถึงคุณเนี่ยจะเป็นกระสอบทรายนะแต่คุณก็สามารถยื้อ turn ได้ผมดูครับโอ้โห แม่งอึดเกินบางที ผมไม่รู้มันจะยื้อได้กี่ turn นะผมนะเดี๋ยวต้องลองดูกัน <coughs> โอ้โห โลเด็กโคตรหนานะครับ ใครไม่มีเด็กนะผมนะเด็ก UR ในเซิร์ฟใหม่ๆหรือว่าเซิร์ฟ633ที่ผมเล่นอยู่นะครับคุณเตรียมตัวแพ้ได้เลยนะบอกไว้ก่อนเพราะการที่มีโล่เด็กเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วทุกคนนะเห็นไหมมันยังยื้อ turn ได้อยู่เห็นไหมดูดิดูดิโอ้ยโล่ยังไม่แตกแล้วทุกคน เชี่ยโคตรยื้อ turn น่ะ ดูดิทุกคนโอ้โล่ยังคูณ1อยู่เลย โหโคตรอึดนะครับดูครับแม่ง อึดจัดนะผมดูดิดูดิโห ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ นี่คือแบบผมตีมันหลายรอบแล้วผมโล่แตกครับผมโหกว่าจะแตกดูดิแม่งไป turn ที่9แล้วมั้งเนี่ยโห เนี่ยแสดงว่าเขาใส่เลือดแบบเต็มคาราเบลแล้วผมนะ เรียบร้อยครับผมโอ้ยังติดไม่โลไม่ย่อท้ออีกดูครับโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับราชาปาดให้แล้วเรียบร้อยครับผม ผมรู้อยู่แล้วว่ามึงอ่ะจะมีไอ้นี่ผมนะโลกิริกันชุบผมก็เลยจัดตัวนี้มานะผมนะ นี่เรียบร้อยครับผมเห็นไหมมันยื้อ turn มากนะผมโอ้ ใครที่มีเนี่ยคุณไม่ต้องเสียใจครับแม่งเป็นตัวที่ดีนะผมนะ ตัวนี้ผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมี G4 นะผมไปละ <laughs> เอาไม่เล่นเอามึงกลับมาก่อนไอ้เหี้ย โอ้ไอดีดีจะตายโถเสือกจะไม่เล่นโอเคผมก็ประมาณนี้กันละกันนะผมโอเคเราไปเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่าเราจะไปอัปเดตของทางด้านของตัวละครกันนะผมนะว่าเป็นยังไงบ้างครับผมแล้วก็มีอะไรมาใหม่ไหมนะครับไป let's go ครับผม โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะก็โอ้โหคลื่นกันน่าดูว่าผมมันกระจกอะไรอยู่ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> โอเคเราไปดูอันดับกันดีกว่านะผมว่าอันดับของเราอยู่ที่เท่าไหร่กันนะผมนะตอนนี้นะผมในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อผมเราอยู่อันดับที่88นะผมนะโอ้เย่โหสุดยอดไปเลยนะผมนะอันดับไม่ก็ยังเหมือนเดิมนี่ป่ะ <laughs> ส่วน ผ่านด่านอยู่ที่141นะผมนะไม่เป็นไรครับผมก็เข้าใจผมว่าเราไม่ได้ค่อยผ่านด่านนะผมเพราะเลเวลเราไม่ถึงนะผมตอนนี้เลเวลผมก็99เนาะยังเหลืออีก1เลเวลผมก็เลเวล100แล้วผมนะ ส่วนตัวละครนะผมเป็นอัศวินจักรนะผมอยู่ที่98นะผมนะส่วนกิลของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับ6เท่าเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะผมเดี๋ยวกูจะย้ายเลยนะผมนะแล้วก็ผมมีตั๋ว เหลืองอยู่10ใบนะผมก็มาเปิดเล่นๆนะผมนะเผื่อได้ตัวดีๆนะผมนะ ตัวโคตรดีเลยครับดูครับตัวระดับ N R แม่งเต็มไปหมดเลยนะผมโอ้ใช่ใช่ใช่ มีตัวม่วงด้วยผมกะว่าผมจะเอาไอ้ตัวเกียร์สมาร์ทนะผมไอ้ตัวนี้นะผมนะเพราะว่าผมอยากจะเอามาเป็นตัวละครสายพลังนะผมนะตอนนี้ก็เป็นอะไรนะ ไอ้ มันชื่ออะไรนะวัคซีนแมนร่าง2อยู่ครับ ผมอยากจะเปลี่ยนแล้วนะผมนะตอนนี้คือทีมผมเนี่ยมันขาดแค่สายพลังนะผมนะนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลย สายพลังนะผมตัวสาย สายพลังแล้วก็สายโจมตีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีตัวใหม่มาใช่ไหมไม่รู้มันมาอย่างในนี้ ยังไม่มาครับผมนะเป็นด้วง UR นะผมที่จะมาผมนะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมเนี่ยจะเปิดได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ผมมีตั๋วแค่ 95 ใบนะผมนะก็ต้องไปวัดดวงกับ120 ใบอีกแล้วนะผมนะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมquest ยังไม่เสร็จนะครับไม่ต้องสนใจครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะกูขี้เกียจทำเดี๋ยวกูทำนอกรอบเอาก็ได้ครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ผมเล่นหลายเซิร์ฟครับผมเหนื่อยครับนะเข้าใจผมด้วยนะครับโอเคไอเรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกไอเรื่องที่สำคัญก็คือถามว่าถ้าสมมติผมสุ่มไปแล้ว120 ใบเนี่ยมีโอกาสออกไหมของเซิร์ฟจีนเนี่ยจะมีโอกาสออกเยอะกว่าเซิร์ฟไทยนะผมนะแล้วก็ผมเนี่ยเตรียมหินเอาไว้เรียบร้อยผมนะเป็นหินปีศาจนะผมนะ2ก้อนนะผมนะเพราะฉะนั้นถ้าผมสุ่มการันไม่โดนการันตีเนาะประมาณสัก120 ใบเนี่ยผมก็จะได้ไปทางด้านของอาชูราคาบุโตะ UR นะผมนะแล้วก็ G4 นะเมื่อไหร่มันจะได้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกให้กูสักทีนะกูอยากเปิดมึงแล้วเนี่ยกูขี้เกียจเก็บเศษนะเศษนะผมขี้เกียจเก็บมากเพราะว่าถ้าผมเก็บเศษนะผมจะไม่ได้อย่างอื่นนะผมต้องเอาอย่างอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอมันมาแล้วกันนะผมเพราะว่า G4 ในปัจจุบันเนี่ย มันมาเล่นใน PP ไม่ได้อยู่แล้วเอามาเคลียร์ด่านนะผมนะสุดท้ายผมก็ต้องใส่ทีม2อยู่ดีนะผมนะเพราะฉะนั้นผมไม่รีบนะครับแล้วก็ส่วนใครที่บอกว่าโอ้ยพี่เมื่อไหร่พี่จะเอาโซนิกเข้าสักทีถ้วยโซนิกเหี้ยอะไรแฟลชประกายแสงสักทีพี่ผมอยากเห็นพี่แบบปาดแบบช่วงช่างช่วงช่างโอ้โห ช่วงช่างช่วงช่างเจอไอ้เฮียนี่เข้าไปเย็ดแม่กูดับเลยนะผมนะนี่ไอ้เฮียเนี่ยนะเพราะความสามารถของตัวนี้ก็คือมันจะบล็อกการไล่โจมตีนะผมทุกสถานะที่เกี่ยวกับการไล่โจมตีนะผมนะไม่ว่าจะเป็นสถานะพิเศษในการไล่โจมตี blah blah นะผมนะโดนไอเชียนี่บล็อกหมดเลยนะผมนะเพราะฉะนั้นก็ กูจะเปิดทำเช็ดคุยอะไรล่ะนะเปิดทำเช็ดคุยอะไรนะผมนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เอากันละกันนะผมนะ ยังไม่เปิดนะแต่ที่รู้คือด้วงเนี่ย ด้วง UR ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเมื่อไหร่นายจะมาสักทีเดี๋ยวฉันจะเปิดนายด้วยการที่ใช้แค่120ใบดูซิว่าฉันเนี่ยจะเกลือหรือเปล่า <laughs> ทำเสียงอย่างนี้หาแม่มึงเช่างมันเถอะนะ เอาเป็นว่าก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะก็ไม่มีอะไรมากผมอัปเดต เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเพิ่มเติมคือน่าเบื่อแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวหลังๆนี้เราจะมีเกมใหม่เข้ามาครับผมนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะผมนะโอเคก่อนที่จะจบ คลิปนี้นะผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนแล้วผมเอาอะไรงั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ไปแล้วไปทำ quest ดีกว่าเฮ้ย quest โคตรเยอะเลยสัตว์เอ้ย